คุณคิคิ จริงหรือไม่ที่คุณมาสายเพราะว่าคุณลีลา โอ้ยเมื่อไหร่จะมาสักทีวะเนี่ย Come on baby
มันก็ปกติปะ บางวันก็มาช้า บางวันก็มาเร็ว
มันไม่ปกติ
ว่าเอ้ยจะสายแล้ว
ทีงี้แหละจะมาทำไม แล้วจะมาทำไม
ก็อยากมาตอนไหนก็จะมา คนไทย แปลว่าอิสระ Baby I'm a rock star <laughs> เลือกสิ ขี้ หรือไปทำงาน
โอ้ย
ขี้ดิ ขี้ดิ ขี้ ขี้ ขี้ออกมาดิ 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 ขี้
ไม่อยากฟังเสียงกินแล้ว
ขี้ออกมาดิ หัวหน้าครับ วันนี้ลานะครับ บางอย่างก็ไม่ควรมาสาย อัปเดตใหม่ประตูวับสุดไฉไลแกงเพื่อนทันที ตรงเวลาเพื่อนไม่ตายชัวร์